สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเหยื่อตกปลาครับผม หลังจากไปเก็บหมากกระดันมาพี่น้อง หอมๆครับตอนนี้สุกแล้ว นะครับ นี่ครับ เก็บมามื้อนั่นแหละครับเมื่อวาน หอมเลยครับนี่โอ้ยหอม ก็มีห้ำครับส่วนผสมคือห้ำห้ำธรรมดานี่แหละครับ รำอ่อน มีแค่บักดันกับห้ำครับ นวดใส่กันครับพี่น้อง นวดเข้ากัน เลย นวดเข้ากันครับเดี๋ยวมันแตกครับพี่น้อง ส่งเข้ากัน แล้วก็มันมาเบิ่งดูครับช่วงแรกๆมันมาเบิ่งจักมือสองมือมาขวดเท่านึงมาคนเท่านึงครับมานวดเท่านึงให้มันเข้ากัน เก็บไว้ ประมาณ สองสามเดือนใส่ได้ครับ หรือว่าหลายกว่านั้นแห่งดีพี่น้องเป็นปีแห่งแห่งดีครับ นี่ครับ นวดครับ นวดให้มันเข้ากัน ว่าบ่ทันได้สุกกับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวมันก็สุกเฮาจะนวดไปนำเรื่อยๆพวกได้สุกเฮาก็บีบให้มันแตกนวดไป มันเข้ากัน พอนวดแล้วเฮาก็เก็บใส่ในถังไว้ครับปิดฝาไว้ นวดเรื่อยๆครับพี่น้องนวดเรื่อยๆครับ จนเข้ากันดีครับ หน่วยมันบ่แตกก็บ่เป็นหยังเลยครับมันให้สุกค่อยๆมานวดใหม่ บ่ต้องใส่น้ำบ่ต้องใส่หยังครับ นี่หอมเลยครับนี่หอม นี่ครับ พอเฮานวดเข้าที่แล้วเฮาก็ตักใส่ถังเลยครับ ตักใส่ถังเลย ตักใส่ไว้เลย มื้ออื่นเฮามานวดใหม่ครับ มื้ออื่นเฮาก็มานวด จนมันทั่วกันครับ จนให้มันแตกสนิทเบิดครับ เสียดาย อ่ามาเลยครับ อืมเรียบร้อย